หนัก
Select your hero.
เอาให้หนักเฉย
Heroes to ban.
เอาให้หนักเฉย ชัมบาลีอ่ะ แบนซาเลียกับฮอกพอ
อ๋อโอเค
ทนายทาที อ่านแล้วได้คอนเทนต์แล้ว
Only in unity will we find strength.
A gun in each hand and a smile on my face.
Hello guys.
ฮัลโหล
All rise.
What's up?
My master plan's about to begin.
Hey, hey, hey!
เล่นอะไรดี
เล่นอะไรอานาโอคิริโกะ
Throne is where I
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
Escort the payload.
Enemy payload's all there.
โอเคสวย ไม่ต้องตายนะดันรถฟรีอยู่
เสียรางแล้ว คิดว่าตายได้นะ ที่รถ
Soldier 1 HP. Up.
คิดว่ามัน วันแตก นาวัน
โอเค we push 3 3 3 3
Can พี่โอโตตัวจริงปะ
ตัวจริง
ไม่ใช่
อ๋อตัวปลอมตัวปลอมโทษโทษโทษ
บิวอติครับบิวอติ
อ๋อมาแบบ
ดีว่าวัน
ดีว่า
Someone shot. Enemy spotted.
ดันรถได้เลยชนะละ อุ้ย nice
Let's move the payload out. I'm getting back in there.
Wait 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 เราดันจากขวาบนได้นะ เล่นง่ายกว่า อันนี้มันนี่
Why is my payload brings relief? Bob's almost ready.
Dva ยังไม่มี D.Va Bomb D.Va ตกไปแล้ว ดันได้
เรียกกูเรียกหลับกูเรียกล้างทุกอย่าง แต่ว่าเล่นเยอะไปหน่อย
I owe you one.
เดี๋ยวดุกดันรถฟรีให้หน่อย
พี่ผมมีบ๊อบอะ
เดี๋ยวบ๊อบตรงเสาตรงนี้
Join me.
โอเคพี่เดี๋ยวผมวันนี้โค้ชกันมาขึ้นหน้าต่างผมไปบอก
ได้ แต่ว่ามันจะได้ยิงเหรอ ดีว่ามันจะโถมใส่เนี่ย มาหาพี่ดีกว่าพี่ปกป้องได้ เออ เขามี D.Va Bomb นะ
ดีว่าอยู่กับผมดีว่าอยู่กับผม แอดไม่มีชิป
ดีว่าเจ็บ
น้องเข้าไปในหนังครับ
เสียล้างแล้ว
พี่เราอยู่ตายเนี่ย
Finally, a decent scrap. Oi! Get on the payload, or I'll nail you to it.
The breeze brings relief. Major Gracie. I have the payload. Everyone relax. Behind you. There they are. Get ready. The Kitsune is ready. Time for the reckoning.
ตัดรถให้
This ends now.
โฮโชกโฮโชก ลุมดีว่าลุมดีว่า เดี๋ยวดันนะช่วยนิดนึง โฮได้โฮได้อย่าให้มันยึดพื้นที่ตัว L จะเป็นติดละ โอเค
I have Bob next fight.
That is it.
A gun in each hand and a smile on my face.
Let me balance you out. My ultimate is ready.
ยากเลย
Confidence will be the Now do you see your error?
30 seconds remaining.
มันต้องมีคนกดดัน Dva
ดีวะผมกดอยู่ตลอดเวลาแล้วอะ เราไม่ได้ไปไหน เพราะอะไรเปลี่ยนตัว
อืม
Pinpoint accuracy.
พี่โทษทียิงไม่โดน
ไม่เป็นไรเอาจริงๆเอาแค่กด D.Va ให้พี่หน่อยก็ได้
แล้วเส้นเขาไปโกรธใครมาวะเนี่ยกูดันรถให้ตลอดเกมนี้
เซิร์ฟซี่อะพี่มันโทษทุกคนอะ
Stop
ยกเว้นตัวเอง
Tracer, okay? Your Tracer is
ว้าย เล่นของใหญ่ดีกว่างั้นนะ No damage โอเคโอเค
ผมเล่นกินจิได้พี่สแกนแม่น
No damage, no kill. What the fuck?
พี่เราต้องแพ้พี่บัตรไว้ขอชนะ
เฮ้ยชนะอยู่แล้ว
You count on me, I count on you.
How do you maintain your tranquility amid endless battles?
ก็ก่อนหน้านี้ผมกดเจอเบสฝั่งนู้นแม่งกากเลยพี่แต่รอบนี้แม่งเมมจัด
You don't breathe. Indeed.
ไม่มันเล่นง่ายเพราะ D.Va พี่ว่า DPS ฝั่งนู้นเขาไม่เล่นไม่ได้เล่นดี
อ๋อเออใช่ที่ว่าเขาดูดในไหมผมเล่น
Attackers incoming.
ติดละ
Stop the payload.
โดนยิงฟรีตลอดเลยแอดหนึ่งนะ win con เขาคือส่ง D.Va ขึ้นมาหมดนะ ล้วง hitscan ได้ปะจะตายแล้ว อ่ะ
พี่ว่าครับ
โทษทีโทษที
เจ็บหลายคนจัดเลยเมื่อกี้พี่อยู่ไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่ เล่นชงนี้ก็ได้
เป็นเขาต้องการอะไรอ่ะ
มันเดือดอะไรของมันบาวะล่ะ
Bro, like, what do you want?
What do you need, bro? What do you want?
Now to begin again.
The payload has reached the
We can't let them keep pushing. Stop that payload.
นี่ตรงไหนนี่ตุ่น
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า take space ก่อนไอ้ถอยก่อนถอยก่อน
Back from the brink once more.
เข้าได้เข้าได้นาโนเบต
Nano boost administered.
พอแล้วนะพอแล้วนะ เขาบ๊อบไปแล้ว ดีว่าบอมไปไฟก่อน ดีว่าบอมมีไฟนี้อิลารี่มีกำลังจะมี
อีอะไรที่เพิ่งไปไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เพิ่งใช้ไปไฟก่อน
เฮ้ยพี่อีเลนไปแล้วอีเลนไปแล้ว
50แล้ว40 50แล้ว
โคชมา
คุมขวาบนให้พอไม่ต้องเล่นลึกมากอะเราเอาแค่ตัดหนึ่งแล้วก็กลับ เพราะเขาเป็น hitscan เนี่ยเขาต้องใช้คน5คน คิริวับไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหพอดี
เออเขาเหลือสามคนนะพี่ผม
คิลิคิลิคิลิ
เขาเหลือสองคน
ดีว่าบอมแล้วอิวน่าจะมีไฟนิด
อยู่ซ้ายนะเมื่อกี้ผมเห็น
เดี๋ยวแล้วไปละ
เล่นด้านไหนเดี๋ยว
ที่ว่ามาขวา
เดี๋ยวเราไล่ดีว่าให้หน่อย มีเซต Discord ให้อยู่แล้ว
พี่กระสุนเล็กกระสุนนะแป๊บนึง
ดูว่าลงไปแล้วดูว่าลงไป
ตายหนึ่ง
ดีว่าขึ้น
ดีว่าต่อ
ดีว่า กดหนึ่งคน
ผมตายนะผมตายนะ
ตายเหมือนกันตายเหมือนกันเราสามคนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน อย่าเข้าไปใกล้มันมาก
โกโกโกโล ไปก็อยู่ดีว่าล้างแล้ว
ทีเล่นหนึ่ง
ไปเอาช่วย
ไฟหน้าไฟหน้าผมมีอันเตะ
ไฟหน้าน่ามีบ๊อบนะ
ถ้าบล็อกกับตัวนี้ครับระวัง
สอรี่
บิวนาโนบิวนาโนให้หน่อย ขอบคุณครับ
ยูซ้ายยูซ้าย
ปล่อยให้มันเข้ามาเราไม่ต้องสู้ข้างนอก เรามีเบสนาโนไง เราได้เปรียบกว่าเยอะ
ถ้าจะเอาแล้วบอกนะ
ได้นะไปได้นะ
นะสามสอง
มีบล็อกให้เหรอ
รีบล็อก
โล
โอ้โดนแบกเลยขอบคุณครับจีจี
GG
Of the game.
ผมขอโทษครับผมเลิกแล้วละแล้ว
<laughs> ผมเลิกเลย เขาจะขอโทษทำไมเขาก็ไม่ได้เล่นแย่อะไรเขาไม่เล่นแย่ยีไม่ได้เล่นแย่อะไรเลยจริงยีไม่ต้องขอโทษยังได้เลย ผมว่าปัญหาคือ เราเล่นตัวละครที่มันแพ้ทาง D.Va เยอะไปครับฝั่งบุกเราเลยบุกไม่เข้านึกออกไหม มาดู replay ให้ทันเดอร์ดีกว่า ปล่อยน้องชายเจ็บใจ ปล่อยน้องชายเจ็บใจไป <laughs> เรามาดูดีว่า replay ต่อ
Okay. Thanks for the compliment.
5, 4, 3, 2.
ถ้าเจออย่างนี้จะกด D.Va ยังไงอ่ะ เอาจริงถ้ามี DPS ตัวหนึ่งอย่างเช่นซิมอย่างเงี้ยแบบสมมุติว่าจะเล่นเจิ้นซิมแอดซิมอ่ะ D.Va ก็จะเล่นไม่ได้เลย D.Va จะเล่นไม่ได้เลยตาม ทันเดอร์โบอยู่ไหมเอ่ย กลับมาดูไม่ทันตามเมื่อกี้จะลง YouTube ไหมลงครับลงให้พรุ่งนี้เลย คอนเทนต์เร่งด่วน